การสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดหรือการฟัง แต่มันคือศิลปะแห่งความสัมพันธ์ เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราน่าดึงดูด ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เดทแรก งานปาร์ตี้ หรือแม้แต่ในที่ทำงาน ถ้าคุณมีทักษะการชวนคุยที่ดีและเป็นธรรมชาติ คุณจะสามารถสร้างความประทับใจแรกที่ตราตรึง และยิ่งไปกว่านั้น คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ในระยะยาว ต่อไปนี้คือเทคนิคการชวนคุยอย่างมีเสน่ห์ที่ใครๆก็ทำตามได้ และสามารถเปลี่ยนตัวคุณให้กลายเป็นคนที่ใครๆก็หลงรัก 1. เริ่มจากความใส่ใจไม่ใช่คำพูด คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าการชวนคุยให้เก่งคือการพูดเก่ง แต่จริงๆ แล้วคือการฟังเก่งต่างหาก การฟังอย่างตั้งใจ การสบตา การพยักหน้าเบาๆ หรือการถามคำถามต่อยอดอย่างจริงใจ เป็นสัญญาณให้คู่สนทนารู้สึกว่าเขามีคุณค่า และคุณสนใจในตัวเขาจริงๆ 2. อย่าถามคำถามแบบสอบปากคำ หลีกเลี่ยงคำถามที่เหมือนการสอบสวน เช่น ทำงานที่ไหน รายได้เท่าไหร่ มีแฟนหรือยัง เปลี่ยนเป็นคำถามปลายเปิด เช่น อะไรทำให้คุณเลือกงานนี้ คุณชอบทำอะไรเวลาว่าง หรือช่วงนี้มีอะไรที่คุณอินเป็นพิเศษไหม คำถามพวกนี้เปิดโอกาสให้เขาเล่าเรื่องในแบบที่เขาอยากเล่า และทำให้การสนทนาไหลลื่นขึ้น 3. ใช้อารมณ์คุณแบบมีชั้นเชิง อารมณ์คุณเป็นอาวุธลับในการดึงดูดคน อารมณ์คุณไม่จำเป็นต้องตลกมาก แต่ควรเป็นธรรมชาติ และไม่ล้อเนียนหรือดูถูกคนอื่น มุกเบาๆที่แสดงถึงการมองโลกในแง่ดี หรือการหยอกเล่นแบบน่ารัก จะทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย และคุณดูเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ 4. พูดให้น้อยแต่ลึกซึ้ง แทนที่จะพูดเยอะ ลองเลือกเรื่องที่มีสาระและน่าสนใจ เช่น ประสบการณ์เฉพาะตัว มุมมองต่อเรื่องชีวิต หรือบทเรียนที่เคยได้จากความล้มเหลว การแชร์เรื่องราวที่จริงใจและมีความหมาย จะทำให้คนรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณในระดับลึก 5. เล่นกับน้ำเสียงและจังหวะการพูด การพูดเสียงเรียบเรียบเท่ากันตลอด อาจทำให้คนเบื่อ ลองใช้จังหวะการพูดที่น่าฟัง เช่น การหยุดเล็กน้อยเพื่อเน้นจุดสำคัญ หรือเพิ่มน้ำเสียงเมื่อเล่าเรื่องสนุก สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณดูมีชีวิตชีวาและน่าสนใจยิ่งขึ้น 6. ใช้ภาษากายเป็นตัวช่วย ท่าทางเปิด ยิ้มเล็กน้อยขณะฟัง การใช้มือประกอบการเล่าเรื่อง หรือการโน้มตัวเข้าเล็กน้อยเวลาฟัง จะช่วยเพิ่มเสน่ห์อย่างมหาศาล ภาษากายที่ดีสามารถส่งสารได้มากกว่าคำพูดเสียอีก 7. ชวนคุยแบบกระจกสะท้อน
คนเรามักจะชอบคนที่คล้ายกับตัวเอง ลองใช้เทคนิคการสะท้อน เช่น ถ้าเขาใช้คำว่า รู้สึกว่าเหนื่อยมากช่วงนี้ คุณอาจตอบกลับว่า เหนื่อยเพราะอะไรเป็นพิเศษหรอ ฉันก็รู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนมีอะไรดูดพลังเหมือนกัน การสะท้อนแบบนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าเข้าใจกันและไม่โดดเดี่ยว 8. อย่ากลัวความเงียบ บางครั้งความเงียบคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการให้คนคิดและรู้สึก ถ้าช่วงหนึ่งของการคุยกันเกิดความเงียบ อย่ารนหรือรีบพูดเพื่อเติม มองตา ยิ้ม และให้พื้นที่แก่กัน ความเงียบแบบนี้จะกลายเป็นความสบายใจแทนที่จะเป็นความอึดอัด 9. ใช้ชื่อเขาบ่อยๆ แต่พอดี การเรียกชื่อคนเป็นการบอกว่าเราใส่ใจและให้ความสำคัญ แต่อย่าใช้บ่อยจนดูเสแสร้ง เช่น คุณอ๋อว่าไงครับคุณอ๋อ คุณอ๋อคิดว่ายังไงครับคุณอ๋อ แค่ใส่ชื่อในบางจังหวะที่เหมาะสม เช่นตอนเริ่มบทสนทนา หรือเวลาชมก็เพียงพอแล้ว 10. ปิดบทสนทนาด้วยความอบอุ่น อย่าจากกันด้วยคำว่า โอเค งั้นไปก่อนนะ เฉยๆ ลองพูดว่า วันนี้คุยสนุกมากเลยนะ ดีใจที่ได้รู้จักคุณ หรือครั้งหน้ามาเล่าต่อนะ รอฟังอยู่ คำพูดนี้จะฝังอยู่ในใจเขา และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสานสัมพันธ์ต่อไปได้ สรุป การชวนคุยให้สนุกและมีเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของเทคนิคตายตัว แต่คือการใส่ใจคนตรงหน้าอย่างจริงใจ อย่าพยายามทำให้ตัวเองดูดี แต่ให้โฟกัสที่การทำให้เขารู้สึกดีเมื่ออยู่กับคุณ แล้วเขาจะรู้สึกว่าคุณคือคนพิเศษโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนรัก แต่คือพลังธรรมชาติที่เกิดจากการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและจริงใจที่สุด